สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมีแอปหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าหากว่าติดเครื่องไว้แล้วก็ไม่เสียหายนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรสายด่วนที่โทรฉุกเฉินนะครับ เราก็โหลดได้จาก play store นะครับ ซึ่งในแอปนี้ก็ ไม่มีความจุก็อยู่ประมาณสองเมกกว่าแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่เราโหลดจาก play store เราก็เปิดเข้าไปนะครับอันนี้เป็นแอปที่ ง่ายมากเลยนะครับซึ่งบางครั้ง ในบางเวลาที่ฉุกเฉินเราอาจจะจำเป็นต้องใช้หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับ เห็นไหมฮะหลังจากที่เราโหลดมาเสร็จนะครับถ้าจะแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะกดเข้าไปก็หมายความว่าถ้ากดเข้าไปก็เหมือนโทรเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการโทรอัตโนมัตินะครับอย่างเช่น แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับแถบบนสุดก็คือหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับตอนนี้ผมยังไม่ไม่คลิกเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าคลิกเข้าไปก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องโทรทันทีเลยนะครับอันนี้จะเป็นการรบกวนนะครับเราก็ โชว์ในการ รีวิวในครั้งนี้ก็คือถัดไปก็เป็นการแจ้งอัคคีภัยสัตว์เข้าบ้านก็หนึ่งเก้าเก้านะครับซึ่งเราถ้าคลิกเข้าไปก็หมายความว่าเรา ได้ทำการโทรไปเรียบร้อยต่ออัตโนมัติเลยนะครับ อ่าก็จะมีลำดับต่อไปก็จะเป็นศูนย์ความปลอดภัยกรมทางหลวงชนบทหนึ่งหนึ่งสี่หกนะครับสายด่วนตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้าห้าศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์หนึ่งหนึ่งเก้าสองนะครับกองปราบปรามหนึ่งหนึ่งเก้าห้า อ่าอุบัติเหตุทางน้ำกองบัญชาการตำรวจหนึ่งหนึ่งเก้าหกครับอันนี้ก็ จิปาถะว่าไปนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมี ทุกเรื่องราวนะครับ ผมก็จะกลับเข้าไปอีกก็ ก็จะมีแถบลงมาก็จะเป็นแจ้งเหตุฉุกเฉินกู้ภัยกู้ชีพนะครับเห็นไหมฮะเข้าไปเขาก็ยังมีแยกเป็นแต่ละศูนย์ไปนะครับ หลังจากเรากลับเข้าไปก็จะมีการบริการทางการแพทย์นะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีสายด่วน หลายๆสำนักนะครับผมก็จะกลับเข้าไปแล้วก็ จะมีโรงพยาบาล พื้นที่กรุงเทพมหานครเขตปริมณฑลภาคกลางภาคเหนือนะครับเห็นไหมฮะ ภาคใต้ภาคอีสานก็ครบหมดนะครับ แม้กระทั่งการสั่งอาหาร เดี๋ยวผมลองดูอีกเอ่อโทษนะครับผมลองดูอีกนิดหนึ่งหาก เค เอฟ ซี อะไรมีเยอะแยะมากมายนะครับแจ้งเหตุเกี่ยวกับสาธารณูปโภคนะครับ การไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ ทั้งธนาคารสถาบันการเงินนะครับ สอบถามข้อมูลการขนส่งก็มีนะครับผม เห็นไหมฮะ ก็จะมีหลากหลายที่ว่า เราติดตั้งนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากมายมีทั้งสอบถามข้อมูลรถทัวร์นะครับสอบถามข้อมูลรถไฟก็มีแจ้งเหตุหรือสอบถามบริการคณะมาขอโทษนะ การโทรคมนาคมนะครับอันนี้จะรีบไปนิดหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ ค้นหาโทรศัพท์ก็มีนะครับเห็นไหมฮะ อ่าอันนี้สอบถามได้เลยนะครับ ก็ถือว่า มีความหลากหลายมากนะครับสำหรับแอปนี้ ก็อาจจะเป็น ข้อมูลที่เราน่าจะมีติดกับโทรศัพท์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมีแอปที่มีประโยชน์นะครับ สาระของแอปนี้ก็เป็นสายด่วนโทรฉุกเฉิน ซึ่ง ผมได้ รีวิวเพื่อให้พี่ๆน้องๆได้ติดตั้งไว้เพื่อจะมีประโยชน์นะครับ ในการที่ใช้งาน อีก ครั้งหนึ่งในยามจำเป็นนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ในการรับชมรีวิวในครั้งนี้นะครับ ผมก็คิดว่าสิ่งไหนที่มีประโยชน์ผมก็จะนำเสนอให้กับพี่น้อง กันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ